เตเดชบารมีมหาราชาภุเทวาโสกตาอุรานังปุเมติอริยสัจจังเววังนิรุตตังยาปมังโหตุปาตวา มหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจักขาตุหังโหตุโหนามะอันเตเดชบารมีมหาภูมานังยังจักขาลูกเทวามหาบวงสรวงโอมวิเนเทวายังอุปาตวาลูกเทวาปมามิยังนิตังยาปมังโหตุโหนามะอันเตเดชบารมีมหาราชาภุเทวาโสกตาอุรานังปุเมติอริยสัจจังเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุโหนามะอันเตสาธุ
เดี๋ยวแฝงพวงมาลัยเสร็จเดี๋ยวเชิญด้านศาลพระภูมินะครับ ด้านหลังของพระพิฆเนศครับ ด้านหลังนี้ครับแฝงเสร็จนะฮะแฝงพวงมาลัยครับ
สิทธิวานัง ยังพันเตโสวหังยังมหาราชาโมทายะข้าพเจ้าชื่อ ขอให้ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่เป็น จังหวัด ของประเทศไทย โสวนังยังพันเตสาธุ อานุภมาจุรยังพันเตเดชบารมีภูมิชยะภูมิเจ้าที่เจ้าทางภูมิผีบ้านผีเรือนภูมิเทพารักษ์ทีมงานนักแสดงกราบไหว้บูชาบวงสรวงบริษัทจันทนาอุวาประมังละครเรื่องหางเครื่องขอให้ประสบความสำเร็จเทวยังจักขาตุมหังโหตุโหนามะพันเตสาธุโนยังอุปัตวารับเครื่องเส้นสังเวยภุมะชยะสัพเพกาเมจรูเปกิริตตานิเขวิมาเนติเปเกเตภุมาริยันตุเทพเทวาทัพนาคาสันตาสาธุโวเมสุนันตุธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาธรรมวัตนากาโลอยัมมทันตาภมมาโตหังภุมะชยะภูมิเจ้าที่เจ้าทางภูมิผีบ้านผีเรือนภูมิเทพารักษ์จงรับรู้ให้ประสบความสำเร็จโสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปมังโหตุโหนามะพันเตสาธุ อุวนัง
อุวนัง
ยังพันเต
ยังพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมถวายเครื่องเซ่นสังเวยต่อพระภูมิชัยมงคล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวาย เครื่องเซ่นสังเวย ต่อพระภูมิชัยมงคล
อุโตวนัง
โสวนะ
ยังพันเต
เต
ข้าพเจ้าชื่อ
เจ้า
อุวมังโสวนังพันเตสาธุ
อุวมัง โสวนัง พันเต สาธุ ห้ามไหว้
ก็มีที่นะคะ
ได้นะครับ ได้ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ว่าตามนะครับสิทธิวานัง ยังพันเตข้าพเจ้าทั้งหลายบูชาองค์พระพิฆเนศทั้งเจ็ดประการขอประสบความสำเร็จอุโตวนังยังพันเตโสวหังยังมหาราชานโมพุทธายะอิวะปะมังพันเตสาธุข้าพเจ้าชื่อ สาธุพันเต
มันมีเหรียญด้วยนะพี่
ไม่เห็นนะ
สาธุมาจุยังพันเต แรงๆนะครับ สาธุมาจุยังพันเตเดชบารมีโสจันทาตุหังโหตุ พันเตสาธุโนยังปัจวาเตชวาโส ยังมหาราชานโมพุทธายะอิวาปมังกจามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังมุตตังยาปมังโหตุโภนะ
เธอถึงใกล้ๆ
พันเตสาธุโนยังปัจวาเตชวาโสกตาอุดานังตุมเหติอริยสัจจัง
ปล่อย อยู่ใกล้ๆอ่ะปล่อย แค่
ตีรัศมีการย้อย
ภิกขเววังมุตตังยาปมังโหตุโภนามะพันเตสาธุโนยังปัจวาเตชวาโสกตาอุดานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววังสาธุพันเต
ระวังทูบ
ไปด้านหลังนะครับผมน้ำมนต์หน่อยนะฮะผมน้ำมนต์ครับเสร็จแล้วเชิญด้านหลังครับ
วาโนยังพันเตเนชบารมีโสจันทากุรุภุมะเทวะยังจักขาลาภานโมพุทธายะโอมสุวรามเทวยังจักขา วังโหตุโคนามังพันเตสาธุโนยังอุปัสวาเดชวาโสกตาอุรานังตุเหตุอริย ยังพิกเววังนิโมตังยาปมังโหตุโคนามะโอมุนิวลาเทวยังกากาสุขังโหตุสุขิสุขิเตชยังโหตุโคนามะอันเตตานุโนยังอุปัสวาเดชวาโสกตาปุรานังเอติอริยสัจจังภิกเววังสาธุพันเตเดชบรมีโสตาคาสุขังโหตุโคนามะอันเตตานุโนยังอุปัสวาเดชวาโสกตาปุรานังเอติอริยสัจจังโอมุนิวลาเทวยังกาสุขังโหตุโคนามะพันเตสาธุ
แม่เดี๋ยวช่วยกัน พามานะ เดี๋ยวนักข่าวอยู่ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวนักแสดงไปอยู่ฝั่งนี้
ก้าวไป แสงสี ที่สวยสดใส นั้นเป็นจิตใจที่สดใสและดี เสียงปรบมือคือกำลังใจให้ต่อสู้ไป และได้ถอยดี ความรัก เกียรติยศศักดิ์ศรี
ทำพวงมาลาย
เอ้ยกินเหรอออก
มันนั่งรถไฟฟ้ามา เชิญครับโอ้นางเอกต้องร้องเข้าไป ได้
เอาอย่ามัวเกรงใจกันอยู่เข้ามาถ่าย
เสร็จแล้วของข้างหลัง
นี่กล้องนี้หน่อยนะครับ
ข้างเสร็จแล้ว
ครับมองตรงกลางครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรูปนี้นะคะกล้องนี้ค่ะ
ดัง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 
เดินทูบอ่ะ
ครับ